นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คุณสามีฝรั่งมาเที่ยวสวนของคุณเอ่อพ่อสุสุวรรณใช่ไหมคะ พ่อสุวรรณค่ะ กับคุณแม่ คุณแม่เป๊กค่ะ อยู่ตรงเอ่อบ้านกวนเราเนี่ยค่ะ ตรงโรงเรียนบ้านกวนเราเนี่ยค่ะ แกมีที่สวยงามมากค่ะนี่ค่ะ เป็นธรรมชาติเนี่ยค่ะมะนาวทั้งนั้นเลยฝรั่งบ้านสวนมาเยี่ยมชมสวนแล้วคุณแม่ยายทำงานอยู่ที่นี่ไงคะ นี่ค่ะ ว้าว สุดยอดมากนี่ค่ะ ดูมีคลองด้วยค่ะ แกมีปลาที่แกตั้งแต่ขอบไหนอะนะฝั่งนู้นเหรอคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ขอบนะทางขอบสแลนเหรอ
จ้าขอบจะเล่น
อ๋อแต่ตรงนี้เป็นคลองของแก อ๋อแล้วก็ต้นมะพร้าว ที่ทั้งหมดสิบสี่ไร่ใช่ไหมคะ สิบสี่ไร่ แกขายไร่เท่าไหร่นะเออสองล้านห้า
สองล้านห้า
อ่าโอเค คือตรงนี้นะคะ คุณพ่อกับคุณแม่จะขายนะคะเอ่อที่ไร่ละสองล้านห้าค่ะ ก็คือที่สวยงามมาก ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะคะ ติดต่อมาที่บ้านสวนทรงรักได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ค่ะ แปด หนึ่ง หก เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า ค่ะ ก็คือว่าเอ่อท่านจะขายประมาณหมดนี่เลยค่ะ มีมีสวนมีสวนมะพร้าวเสร็จหมดเลยค่ะ แล้วก็มีทั้งหมด สิบสี่ ไร่เนี่ยค่ะ มะพร้าวก็เนี่ยที่ยาวสุด สุดถึงขอบมะพร้าวทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
เท้าเลยอย่างนี้น่ะ
อ๋อโอเค ขอบมะพร้าวเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ คุณแม่ยายทำงานที่นี่ก็เลยรู้หมดเลย ทีนี้พอดีคุณพ่อไม่อยู่เนาะเจ้าของไม่อยู่ก็เลย คุณพ่อไม่อยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะคุณพ่อไปนา
อ๋อไปที่นาอ๋อโอเค แกขายไร่ละสองล้านห้าติดถนนใหญ่นะคะ แล้วก็มีมีเอ่อร้าน มีร้านที่ขายวัสดุก่อสร้าง มีมีบ้านด้วยค่ะ มีบ้านแล้วก็มีที่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ เนี่ยค่ะ ตั้งแต่สุดนี่เลย คือสุดขอบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไปนู่นเลยค่ะ ที่มีต้นมะพร้าวค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ใหญ่มากเลยค่ะ กว้าง ยาวไปนู่นเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินกลับไปนะคะ ไปชมเอ่อที่ข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เราให้ให้ดูเฉพาะช่วงช่วงแปลงที่เนี่ยค่ะ คือสวยงามมากเลยค่ะ ที่กว้างใหญ่เป็นที่ผืนผ้าสี่เหลี่ยมนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะ แล้วก็มีมะพร้าวเยอะมาก เป็นมะพร้าวน้ำหอมทั้งหมดเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยว อุ้ย อุ้ยปลาอันนะ
ยังใหญ่
อันนะปลาอะไร
ปลาบึก
เฮ้ยโอ้ยปลาโอ้ยปลาใหญ่มาก ทำยังไงจะจับ
มันแห้งเห็นตัวมันยังใหญ่
อู้ทำยังไงจะจับได้อ่ะ
จับไม่ได้เลย
อู้ มีปลาบึกด้วยค่ะ โอ้ยเป็นคลองธรรมชาติมากๆเลยค่ะ โอ้ my god สวยมากเลย อ๋อสุดนี่เลย สุดสุดตรงขอบที่มีรั้วนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่มีรั้วปิด
ใช่
อ๋อมีรั้วกั้นอยู่อุ้ยสายไฟนะคุณสามี อ๋อ โอเค อ๋อนี่คือสุดนี่เลย นี่ค่ะแล้วก็เป็นรั้วกั้นเนี่ยค่ะไปนู่นเลย
เดี๋ยวดูข้าวนะงามมากเลย
อุ้ยข้าวสวย ข้าวสวยมากค่ะข้าวหอมมะลิค่ะ สวยมากเลยค่ะแต่โอ้โหสวยจนน้องก็ล้มแล้วค่ะ โอ้ สวยมากอุ้ย นี่คือเราเดินกลับทางนี้เหรอคะ
วนนู่นก็ได้เนี่ยวนนี่
อ๋อโอเคไหนๆก็เดินแล้วเนาะ โอเคนี่ค่ะธรรมชาติจริงๆเลย โอ้ยมะนาวเยอะมาก นี่ค่ะมะนาวที่เราสั่งไปทานเนี่ยแหละปลอดสารเคมีทั้งหมด เป็นออร์แกนิกหมดเลยค่ะธรรมชาติโอ้โหดูดินสิ โอ้สุดยอด darling สวยมาก
โอ้ยจะเกี่ยวสอบ
โมนามูที่นี่น่ะ หนึ่งหนึ่งไร่สองล้านห้า ดีเซลสองล้านห้า สองล้านห้าแสนบาทโอ้ยสวยมากแต่ได้ทั้งสวนได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ได้มะพร้าวได้มะนาวได้
ได้ทุกอย่างเลย
ที่นา
ใช่ค่ะ
ได้บ้าน
ก็คือ เดี๋ยวพาไปดูเนาะมีบ้านกี่หลังเดี๋ยวต้องไปดูข้างหน้าอันนี้เรา
บ้านข้างหน้านู่นน่ะบ้านหลังใหญ่
เราพาดูเอ่อช่วงช่วงข้างหลังก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดู ช่วงข้างหน้าว่า เป็นเอ่อติดถนนใหญ่จริงๆแล้วก็ทำธุรกิจได้อย่างสุดยอดโอ้โห อืม สวยมามากเลย นี่ค่ะสวยจริงๆเลย อ๋อสิบสี่ไร่ทั้งหมด ว้าวสวยมากเลยค่ะ โอเคค่ะคุณสามี bye bye ก่อนเดี๋ยวไปให้ดูข้างหน้าต่อโอเคขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะตอนนี้เราออกมาถึงข้างหน้านี้แล้วค่ะ นี่ค่ะที่ใกล้จะขายเนี่ยคือขายหมดนี่เลยค่ะ มีตึกมีบ้านมีที่ทำ เอ่อเป็น โรงงานนะคะเพราะที่นี่เป็น เป็นเอ่อโรงงาน ขายหินขายทราย ค่ะขายหินขายทรายแล้วก็ มีบริษัทอยู่ที่นี่หมดเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นที่ เนี่ยค่ะขายเสา ขายเสาขายเหล็กขายหินขายทราย เป็นธุรกิจแล้วเนี่ยค่ะทางโน้นก็เป็นถนนใหญ่เห็นไหมคะคือติดเลย ติดถนนใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะโอ้โห เนี่ยค่ะ อันนี้โรงรถโอ้รถเยอะมาก นี่ค่ะ ขายเหล็ก ขายเหล็ก ขายหิน ขายทราย ขายอุปกรณ์ก่อสร้างทั้งหมดเลย นี่ค่ะ คนงานนั่งรอเวลาเลิกงานนี่ค่ะ แล้วก็ท่อ ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็จะขายคือคือพร้อมบ้านด้วยนะคะ เนี่ยบ้านหนึ่งหลังหลังใหญ่เนี่ยค่ะ ไร่ละสองล้านห้าแสนบาท แล้วก็มีบ้านสองหลัง มีบ้านสองหลัง แล้วก็มีโรงรถ มีตึกแถว คือยกให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้บ้านหลังใหญ่เลยใช่ไหมคะ
จ้านี่บ้านหลังใหญ่
อ๋อ บ้านบ้านชั้นเดียว หลังใหญ่ มีกี่หลังคะบ้านเนี่ย
เนี่ยบ้านหลังนี้แหละ
รู้แล้วบ้านมีสองหลังเหรอคะ
อันทางนู้นของไอ้ทาโร่
อ๋อ ถ้าเกิด อ๋อ หลังนี้ถ้าเกิดนั่นเขาก็จะรื้อเอาไปใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ โอเค อันนี้คือของ อันนี้คือของคนอื่นเขานะคะ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ขายค่ะ บ้านหลังข้างหน้านี้ไม่ได้ขาย ขายเฉพาะหลังใหญ่นี้ค่ะ คือ คือขายทั้งที่ทั้งบ้านเนี่ยค่ะ ทั้งหมดเลยที่แกจะขาย
ที่ที่ตรงนี้ก็ใช่แต่ถ้าเกิดขายก็ต้องรื้อตัวนี้ออก
เนี่ยค่ะ โอ้ นี่ค่ะ โอเค โอเคค่ะ นี่ค่ะ ก็ติดถนนใหญ่ค่ะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นโรงเรียน นี่ค่ะ โรงเรียนบ้านกวน เดี๋ยวพาไปดูนะคะ คือท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ พาชม ที่ทั้งหมดมี สิบสี่ ไร่ แล้วก็กว้างใหญ่ไพศาลคือใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ ถนนใหญ่ ทางนี้ก็คือเราจะไปกลับสุรินทร์ไปอุบลไปกลับสุรินทร์ถึงไฟแดงปราสาทเลี้ยวซ้ายไปกรุงเทพเลี้ยวขวาไปอุบล ตรงไปไปสุรินทร์นะคะ ส่วนทางนี้ก็ทางที่เราจะไปช่องจอมไปกัมพูชา เนี่ยค่ะ ตรงนี้คือบ้านกวนพิกัดอยู่บ้านกวนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ของแกทั้งหมดเลย สวยงามค่ะ เพราะว่าจะเป็นขายหินขายทราย ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วตึกเนี่ยตรงนั้นน่ะ คือแกขายหมดเลยค่ะ ทั้งหมด คือซื้อที่ได้พร้อมทั้งหมดเลย อยู่ที่ลูกค้าซื้อแล้วจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่ลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ ติดถนนใหญ่ราคานี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ สุดยอดค่ะ ไม่ไกลจากอำเภอปราสาทค่ะ จากอำเภอปราสาทมาถึงตรงนี้ประมาณ แปดกิโลเมตรค่ะ ถ้าไปถึงบ้านสวนก็เก้ากิโลเมตร แต่มาถึงตรงนี้แปดค่ะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ สุดยอดเลยอ่ะ สวยค่ะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ นี่ค่ะ แกขายทุกอย่างเลยค่ะที่นี่ โอเค ไหนๆก็เดินแล้วพาเดินให้สุด เนี่ยค่ะ สวยมากๆ นี่ค่ะ โอเค นี่ค่ะ ที่นี่ก็คือเป็นร้าน นี่ค่ะ เป็นสถานที่ขายอุปกรณ์ก่อสร้างทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> มาถึงแล้วนี่ค่ะ หนูถ่ายวิดีโอคุณแม่เดี๋ยวหนูจะลง YouTube โอเค คุณสามี bye bye สวัสดีครับทุกคน bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ